วันนี้ไปหาหมอกันนะคะ พาลูซี่ไปหาหมอ หมอของลูซี่นะ หลับอยู่ค่ะ คนสวย ท่าทางจะเมารถนะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกนะ หลังจากที่มีโควิดแล้วเขามีมาตรการล็อกดาวน์ในเมืองนะ รถก็เป็นครั้งแรกที่เดี๋ยวที่จะเข้ามาในเมืองนะ ในเมืองเฟรอลค่ะ เฟรอลแวะซื้อต้นไม้อ่ะ ไม่ใช่ต้นไม้เราแวะซื้อผักนะ ได้ไอ้ฟีโคอามาหนึ่งต้น ต้นฝรั่งสเปนนะคะ ดูลูซี่ แต่งตัวมาให้แบบน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ร้อนมากนะ โอ้ยถึงที่ทำงานของสามีค่ะ ข้างซ้ายเนี่ยที่ทำงานนาวันเชียร์นี่ โรงงานเก่าแก่นะ Hola Hola ที่ทำงานสามีค่ะ เห็นไหมคะโอ้
Si no llueverá. Muy gris. No sé si para aquí el coche se monta pescado.
อ่าโอ้ยคนตกปลากันมาร์เก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปซื้อของกันเราตั้งใจจะมาซื้อของหลายอย่างนะ พวกผลไม้ด้วยนะคะ นี่เดินผ่านไอ้สวนสาธารณะมาค่ะ อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้กับอพาร์ตเมนต์ของแม่มิสเตอร์นะคะนะ ใกล้ๆกันเดินไม่ถึง5 นาทีอะได้ของครบแล้วค่ะ เราก็มาเข้าแถวนะคะ เว้นระยะห่างด้วย ทั้งหมดสินค้าที่ซื้อไปนะคะ 52 ยูโรค่ะ นั่งรอมิสเตอร์ค่ะ เพราะว่ามิสเตอร์ไปหาหมอกับลูซี่นะเขาให้เข้าไปได้แค่คนเดียวนะที่โรงพยาบาลรถก็เลยต้องเดินมาซื้อของ ก็เดี๋ยวรอมิสเตอร์ค่ะเดินมาประมาณ 10 นาทีนะจากโรงพยาบาลมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะ ไม่ไกลกันมากค่ะ ก็ได้ของมาเยอะเลย ซื้อของเตรียมไว้ให้มิสเตอร์พรุ่งนี้ด้วยค่ะ ไปทำงานเนาะแล้วก็ ของกินของรถด้วย นี่นะคะ ก็ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตนะเขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ให้ใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ใส่ถุงมือ ก็เว้นระยะห่างแค่นั้นเอง ล้างแอลกอฮอล์ก่อนเข้าไปอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคเหมือนเดิมหมดแล้วค่ะ ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่แมสไม่งั้นก็จะโดนปรับนะคะ รถก็ต้องทำตามค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอมิสเตอร์นะคะ นี่ อพาร์ตเมนต์แม่มิสเตอร์ไปทางนี้นะคะนี่ ตรงนี้เองเดินไปเนี่ยค่ะ ถึงเลย ลูซี่กับมิสเตอร์มาแล้วค่ะ สงสัยหลับแน่เลย Está durmiendo. Así. Otra vez.
Niña, claro.
Ah, de sueño.
Niño.
Vamos a casa. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ มานั่งใกล้ๆแม่ นี่เป็นของลูซี่นะคะ ลูกพรุนนะ ให้หนูกิน อันนี้ถ้าหนูหิวน้ำนะ บอกแม่นะคะ มันมีเมนูนี้นะคะปลานึ่ง ลูบี้น่าค่ะ อันนี้มิสเตอร์ไปตกได้มานะ แล้วก็จะมากิน อย่างที่รสชอบกิน ก็คือแบบนี้นะคะ ชิมแล้วกันนะ มีใบบัวบกด้วย ใบบัวบกที่บ้านงามมากเลย แตกแบบโอ้โห กินไม่ทันแน่เลยแล้วเนี่ย กัดได้ไหมลูก กัดได้ไหมคะ อยากกินมานานแล้ว รสชาติแบบนี้ ของหนูอร่อยไหม เนื้อปลากระพงขาว ใช่เลย ลองกินไหม นี่ค่ะ ปลาเนี้ย ไม่รู้ชื่อไทยบ้านเราเรียกว่าอะไรเนาะ มันจะตกได้ โอ้หิว กัดได้ไหมลูก กัดได้ละ ทำไมอะต้มยำจะอยากออกไปไหน ดึกแล้วอยู่บ้าน ไม่แบบนี้เลย วันนี้ทำน้ำจิ้มไม่ค่อยเผ็ดนะคะ กลัวแบบว่า มันจะทรมานเกินไปนะ เอาแต่แบบพอดี
¿Cuánto, cuánto, cuánto y cuánto?
Cariño, ¿quieres?
No, no, gracias.
Muy sano, pez.
Muy rico, muy, muy barato, ¿eh? <laughs> Venga, pásate ya, no, afuera no. Afuera no, vete. Afuera no, ¿eh?
ต้มยำอยากไปข้างนอก อยากออกไปด้วยเหรอ ผักสลัดที่บ้านอร่อย สดสด ต้มยำลูกต้มยำ ทำไมคะ เอาอะไรลูก เอาอะไรคะ มือแม่เปื้อนมือแม่เปื้อน หนูอยากได้อะไร หิวนมแล้วเหรอ ทำไมคะ กินไม่ได้เผ็ดลูก Picante สปิกันเต กินนม ไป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 กินนมกินนมกินนม ไปไปไป